สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน SIRI IN SWEDEN นะคะ ช่วงนี้นะคะก็อยู่ในสถานการณ์ไวรัสระบาดหรือไวรัส COVID-19 ระบาดนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะยอดผู้ป่วยที่สวีเดนนะคะ อัปเดตวันที่ 13 มีนาน่าจะมีนาคม 2563 นะคะ น่าจะอยู่ที่ 700 นะคะ 700 นะคะ ขึ้นมาเป็น 700 แล้วภายในเวลาประมาณ 1 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นะคะช่วงนี้ก็จะเห็นหลายๆคนแบบ กักตุนอาหารจะซื้ออาหารอะไรมาเก็บไว้ดีนะคะ คลิปนี้ค่ะสิริก็เลยอยากจะมาแนะนำว่า บ้านนี้นะคะ ตุนอะไรบ้างมีอาหารอะไรบ้างที่น่าตุนนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังคิดจะตุนอาหารกำลังจะไปซื้ออาหารมาเก็บไว้ อันนี้ก็ขอพูดในส่วนของอาหารแล้วกัน เริ่มที่ของสดก่อนนะคะ ทุกคนสิริก็จะ มีซื้อเนื้อหมูมานะคะ นี่นะคะ ทุกคนเนื้อหมูมาเสร็จแล้วนะคะสิริก็จะหั่นเป็นแบบว่าเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่ถุงไว้นะคะ แบบนี้แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซเวลาเราจะทำกับข้าวเราก็แค่ตัดถุงออกนะคะ แล้วเราก็เอาไปทำกับข้าวก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คนบ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะไส้กรอก อันนี้เหลือแพ็คละประมาณ9โคนนะคะ ที่คูปนะคะสิริก็เลยจัดมาประมาณ3แพ็ค ถ้าเรากินไม่ทันหรือว่ากินไม่เนี่ยเราก็ใส่ช่องฟรีซเก็บไว้นะคะ เพราะว่า บ้านฝรั่งช่องฟรีซจะค่อนข้างจะใหญ่นะทุกคนก็คือเป็น1ตู้เต็มๆเลยนะคะ ที่ว่าเป็นเอาไว้เก็บอาหารนะคะ แล้วก็ไส้กรอกเล็กมีแล้วนะคะ ก็เป็นไส้กรอกใหญ่นะคะ ทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นไส้กรอกของสวีเดนนะคะ เป็นไส้กรอกใหญ่นะคะ ก็อันนี้ราคาดีนะคะ ก็เลยซื้อมา อันนี้เนื้อหมู แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นไข่นะคะอยู่แล้วเราขาดไม่ได้นะคะ ตอนนี้สิริมีตุนไว้แล้ว3แพ็คนะคะ ทุกคนทำไมเราถึงซื้ออาหารมาเยอะใช่ไหมทุกคน เราเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนเราก็ไม่อยากเจอเรากลัวไวรัสนะคะ ต่อมาอันนี้ไม่รู้เกี่ยวกันไหมนะคะส้ม อันนี้คืออยากกินล้วนๆนะคะ น่าจะ 2-3 วันก็หมด ไม่รู้จะตุนทำไมนะคะ อันนี้แอปเปิ้ลค่ะ อยู่ที่ประมาณ2กิโลนะคะ ก็อันนี้น่าจะกินได้ประมาณหลายอาทิตย์อยู่นะคะ แล้วก็มันเก็บไว้ได้นานนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมา <laughs> เนื้อหมูเหมือนกันนะคะ อันนี้ว่าจะเอามาไว้ทำน้ำซุปเนาะ และสิริไปเจอมาค่ะ ไขมันหมูนะคะมันหมูแข็งนะคะอันนี้จะเอาไว้ทำหมูกระจกเนาะแบบว่าทำแบบแห้งๆเก็บใส่ถุงซีลไว้เอาไว้กินเวลาหิวนะคะ ตอนนี้ก็ของสดผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแห้งแล้วกันนะคะอาหารกระป๋องอะไรอย่างนี้นะคะซื้ออันนี้มาเป็นซอสมะเขือเทศนะคะทุกคนก็คือเอาไว้ที่แบบว่าเวลาทำพาสต้าอะไรเงี้ยก็ได้มา2กระป๋องนะคะแล้วก็กาแฟ มีทั้งแบบ เป็นอะไรอะที่ว่าชงได้เลยแล้วก็แบบที่ต้องใส่เครื่องนะคะอันนี้เป็นเมล็ดกาแฟนะคะก็ซื้อมา แล้วก็ชานะคะยังไงก็ขาดไม่ได้นะคือคนสเวนน่ะเขาเป็นคนที่ชอบกินกาแฟนะคะยังไงกาแฟก็คือขาดไม่ได้ก็ต้องซื้อมาตุนไว้นะคะซื้อมาไว้ให้เขานะ ต่อมาค่ะขาดไม่ได้เลย ข้าวสารนะคะ jasmine rice นะคะก็อันนี้ส่วนหนึ่งแพ็คหนึ่งนะคะอยู่ในลังก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเอาลังให้เพื่อนๆดู นี่นะคะตุนของเก็บไว้ใส่ในลังนี้ไว้นะคะทุกคน อ่ะ ต่อมาค่ะสำคัญเลยนะคะเส้นพาสต้านะคะซื้อมาไว้เลยค่ะไม่บูดไม่เน่าราคาดีมากนะคะอยู่ที่9โคนนะคะ ได้มา2แพ็คอยู่ในลังอีกนะคะในลังก็มีอีกนะคะเพื่อนๆ <laughs> คือฉันตุนเยอะมาก น่าจะซื้อของหมดไปแล้วน่าจะประมาณเท่าไหร่อ่ะ1,000 กว่าโคนแล้วอ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเหมือนแครกเกอร์อะค่ะนี่อ่ะให้ดูหน้าตาเป็นของคนสเวนนะคะเขาก็จะชอบกินกับเนยกินกับอะไรอย่างนี้นะคะโอ้อันนี้ก็1แพ็คค่ะ ต่อมาค่ะเป็นแคบหมูค่ะยี่ห้อนี้อร่อยนะคะนี่แป้งทำ เขาเรียกอะไรวะคิดชื่อไม่ออกแป้งทำบัฟเฟิลนะคะบัฟเฟิลนะคะก็ตอนนี้ที่คูปลดราคานะสองกล่อง25โคนเลยจัดมานะคะ ต่อมาค่ะมาดู ของแห้งนะคะ ถั่วค่ะทุกคน ก็คือ มันกินง่ายแล้วก็มันช่วยให้อิ่มท้องนะคะก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆเห็นเยอะนะคะเอาไม่ใช่ ต่อมาค่ะขาดไม่ได้เลย มาม่าค่ะ นี่นะคะก็ได้มาประมาณ10ซองนะคะตอนนี้ที่คูปก็มีโปร5ซอง20โคนนะคะอันนี้ก็ได้มา10ซองนะคะทุกคน พาสต้าอีกอันนึงนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นเส้นอันนี้เขาเรียกเส้นอะไรเส้นโปเต้ไหมทุกคนนะเส้นโปเต้ไหมนะคะ ก็แฟนชอบกินนะคะก็ซื้อมาหลายห่อเหมือนกัน อยู่ในลังนะคะ เก็บใส่ลังไว้ เก็บใส่ลังไว้นะคะ น่าจะประมาณ 5-6 ห่อนะอยู่ในนี้ ต่อมา อันนี้เป็นส่วนตัวแล้วกันเป็นขนมนะคะ ซื้อมาเก็บไว้ราคาดีนะคะ ก็เลยซื้อมาอยากลองกินนะคะ ของแห้งก็น่าจะหมดแล้วอาจจะมีอันนี้เส้นขนมจีนนะคะ เก็บไปเยอะมากเลยนะคะมาจากไทยนะทุกคนก็เลยแบบ เก็บไว้นะคะ หมูหยองนะคะ หมูหยองนะคะ ตาเจ้าสัวเนี่ย เก็บไปได้มา3ห่อ ต่อไปอาหารแห้งอาหารสดแล้ว เรามาดูอาหารแช่แข็งกันดีกว่านะคะ เพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ วันนี้สิริไปมาก็ไปเจอ ตัวนี้นะคะเป็นอาหารไทยนะคะ ราคาดีค่ะ2กล่อง50โคนตกกล่องละ25โคน ก็เป็นแบบพวกอะไรอะข้าวผัดแกงเผ็ดข้าวแกงเขียวหวานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้มา4อันนะคะ ได้มา4อันนี้นะคะ ต่อมาค่ะเฟรนช์ฟราย ซื้อมาเก็บไว้นะคะ ซื้อมา2ถุงราคาดีอยู่ที่ประมาณ10โคนนี่แหละถูก ไม่แพงนะคะ และอีกอันหนึ่งค่ะ onion ring นะคะทุกคน ก็แบบว่าชอบไง แล้วมันก็กินง่าย อันนี้ปีกไก่นะคะ เป็นปีกไก่ได้มา1แพ็คนะคะ อันนี้เลยอยากจะแนะนำขนมปังกระเทียมนะคะเพื่อนๆ ราคาดี10กว่าโคนนะคะ เอาเข้าเตาอบประมาณ12นาทีก็กินได้นะคะ อันนี้ก็ดีเป็นขนมปังแบบเวลาที่เราหาซื้อขนมปังไม่ได้ก็กินขนมปังกระเทียมแทนนะคะ ต่อมาค่ะปลาเนื้อขาว ก็จะเลือกอาหารที่ตัวเองชอบทานนะคะ ทุกคนไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ เราก็ตุนอาหารอยู่แต่เราก็จะเลือกอันที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งนะคะ เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ วันนี้นะคะก็มาแนะนำเพื่อนๆว่า อะไรที่ควรตุนแบบเป็นตัวอย่างละกันนะคะ ว่าตุนอะไรไว้กินบ้างนะคะในช่วงที่ไวรัสโควิดระบาดนะคะ คนก็กลัวไม่อยากออกจากบ้านนะคะ เราก็ซื้อกับข้าวมาตุนไว้ ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องไปซื้อบ่อย ไม่ต้องไปออกไปบ่อยก็คือ อยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเราค่อยออกไปซื้อทีนึงนะคะ เราก็จะได้เลี่ยงไม่เจอโรคนะคะ ก็คิดว่าถ้าหลังจบกักตัว 14 วันนะคะ หลังจากกลับมาจากเมืองไทยเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่านะจะ ปั่นจักรยานไปทำงานนะคะ ก็จะไม่นั่งรถบัสรถเมล์เพราะกลัวนะคะ กลัวโควิดเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ ผ่านมาแล้วประมาณ10 วันนะคะ กักตัวก็ปกตินะคะ มันก็มีไอ มีน้ำมูก มันไม่ใช่ว่าป่วยก็คือเหมือนเราตื่นเช้ามานะคะเพื่อนๆแล้วแบบว่า อากาศมันเย็นเงี้ยก็มีไอนิดๆหน่อยๆมีน้ำมูกนิดๆหน่อยๆแล้วก็หายไม่มีไข้ไม่ตัวร้อนนะคะก็คือยังปกติอยู่นะก็ตอนนี้ก็เฝ้าระวังเหลืออีก4วันนะคะถ้าครบผ่าน2อาทิตย์เมื่อไหร่นะคะก็จะ ได้ออกจากบ้านแล้วเพราะตอนนี้อยู่บ้านก็เบื่อมากนะคะทุกคนไม่รู้จะทำอะไรเรียนภาษา ดู YouTube ตัดคลิปนะคะหลายๆอย่างนะคะก็ ผ่านมา10วันแล้ววันนี้ก็เลยแบบว่ามาทำคลิป แนะนำเพื่อนๆดีกว่าว่าช่วงไวรัสระบาดควรตุนอะไรดีนะคะก็เอาเผื่อจะให้แบบใครเป็นแนวทางนะคะใครที่คิดไม่ออกว่าฉันจะตุนอะไรอะไรอย่างนี้นะคะก็ฝากคลิปนี้ไว้ถ้ายังไงใครตุนอะไรไว้บ้างนะคะมีข้อคิดเห็นมีคำแนะนำอาหารอะไรที่ควรซื้อนะคะคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะยังไงคลิปนี้สิริก็ขอตัวไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย